สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับ Channel Guide Chill นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่อุบลนะครับ เราจะพาท่านผู้ชมไปดูบ้านหลังใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้มีความคืบหน้าไปแล้วนะครับ มีการ ขึ้นโครงหลังคาแล้วนะครับ ไปดูรายละเอียดกันครับผม โอเคนะครับตรงส่วนนี้นะครับ2บล็อกตรงนี้จะเป็น ในส่วนของร้านมินิมาร์ทนะครับ หรืออาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะครับ ในเบื้องต้นจะเป็นร้านมินิมาร์ทก่อน ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ด้านนี้จะเป็นประตูทางเข้าไป แล้วก็นี่จะเป็นซิงค์ ล้างจานนะครับ นี่จะเป็น ชักโครกนะครับ ก็ส่วนห้องอาบน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นรั้วนะครับ เมื่อวานช่างได้ทำการก่อทับหลังนะครับ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับ ขนาด 3x4 นะครับ ตรงนี้จะมีปัญหานะครับ เนื่องจากเขา ก่อคานสูงเกินไปนะครับ อาจจะทำให้ดินหล่นลงมาได้นะครับ ซึ่งตอนนี้อาจจะยังไม่หล่นหรอกครับ แต่ว่าถ้าฝนตกหรืออะไรเงี้ยครับ อาจจะทำให้ดินไหลลงมาตรงช่อง ตรงนี้ได้ อย่างเช่นที่เจาะรูตรงนี้นะครับ ช่างแจ้งว่ามัน เนื่องจากมันมีต้นมะพร้าวนะครับ มันก็มีรากมะพร้าวทำให้ช่างไม่สามารถ ขุดลงไปได้นะครับ ตรงนู้นจะมีรากมะพร้าวเยอะมากนะครับ แต่ตรงนี้มันไม่ค่อยมีรากมะพร้าวนะครับ เดี๋ยวช่างก็จะแก้ไขโดยการ เอาทำการเทปูนลงไปนะครับ ตรง ช่องว่างตรงนี้นะครับผมเพื่อให้กัน ดินไม่ให้ล้นลงมานะครับ ตัวนี้นะครับกำลังเททับหลังให้อยู่นะครับ ในส่วนนี้ได้เทเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นเสริมเหล็กนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ